และนี่นะคะก็คือองค์พญานาคเจ้าค่ะ ซึ่งอยู่บนถ้ำนะเจ้าค่ะ พาดผ่านไปหน้าปากถ้ำของพญานาคทุกๆตระกูลนั่นเองเจ้าค่ะ และในถ้ำสถิตแม่ย่าธานี ผู้โปรยทรัพย์ให้ลูกหลานนะเจ้าค่ะ กัลยาณมิตรนะ องค์นาคีนะคะ งดงามมากๆเลยเจ้าค่ะ ซึ่งพวกเราทุกคนนะคะได้ร่วมกันสร้างสถิตอยู่ที่หน้าถ้ำแม่ย่าธานีนะเจ้าค่ะ เป็นองค์นาคีที่ประทับสถิตอยู่หน้าถ้ำแม่ย่า มีตระกูลวิรูปักโขนคราช ตระกูลเอราปัฏฐนคราช ตระกูลฉัพพยาปุตตะนคราช และตระกูลกันหาโคตมะนคราชเจ้าค่ะ นี่เลยค่ะกัลยาณมิตรเจ้าค่ะ ปิติมากๆเลยเนอะ แม่ย่าเจ้าค่ะ โอ้โห แม่ย่างดงามมากๆเลยเนอะแม่ย่าเจ้าค่ะ ประทานพรให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะเจ้าค่ะ บางท่านก็อยู่ไกลเนาะไม่สามารถมาได้ อิมก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะเจ้าค่ะ แล้วก็บางท่านหลายๆท่านเลยเจ้าค่ะ ลูกหลานพญานาคก็ได้เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่ถ้ำพญานาคแห่งนี้นะเจ้าค่ะ ซึ่งที่นี่สงบและร่มรื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รายชื่อที่กัลยาณมิตรนะคะ ให้อิมนะคะ เป็นตัวแทนในการเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของกัลยาณมิตรนั้นนะคะ ได้นำมาบรรจุนะคะ ใส่ในองค์แม่ย่าที่สถิตอยู่หน้าถ้ำแม่ย่าธานีนะเจ้าค่ะ ทั้งสี่ตระกูลนั่นเองเจ้าค่ะ นี่เลยจ้ะกัลยาณมิตรเจ้าขา งดงามมากๆเลยเนอะ กัลยาณมิตรเจ้าขา น้อมจิตขอพรได้เลยนะเจ้าค่ะ เราทำกันสำเร็จแล้วเนอะพาไปไหว้แม่ย่าธานีข้างในนะเจ้าค่ะ แม่ย่าจ๋าลูกหลานมากราบไหว้แม่ย่าธานีเนอะ เทพแห่งผู้โปรยทรัพย์เนอะแม่ย่าเอ้ยลูกหลานมาขอพรเนอะ ให้น้องอิมเป็นสะพานบุญให้กับลูกหลานด้วยเนอะ สุขใจมากๆเลยเจ้าค่ะ อย่างที่อิมได้บอกนะคะว่า กัลยาณมิตรหลายท่านเนี่ยก็ตั้งใจเดินทางมา ก็ได้พูดคุยกันจริงๆ ได้เจอกับอิมด้วยนะคะ บางท่านค่ะ ก็ได้โชคจากแม่ย่าธานีเจ้าค่ะ บางท่านก็ไปเขย่าลูกปิงปองที่ศาลแม่ย่าข้างหน้าเจ้าค่ะ แล้วก็ได้โชค ก็ได้นำมาชุดสวยๆมาถวายแม่ย่าแล้วก็เครื่องประดับเจ้าค่ะ บางท่านเนาะก็บนไว้ บางท่านก็บอกว่าถ้าถูกลอตเตอรี่หรือได้โชคลาภจากด้านการงานเนี่ยค่ะ ก็จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ พออิมได้เจอก็เลยได้พูดคุยกัน บางท่านก็ประสบความสำเร็จในด้านการงานเจ้าค่ะ บางท่านก็เดินทางมาปฏิบัติธรรมค่ะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็กลับอะไรเงี้ยค่ะ มานั่งสมาธิมาสวดมนต์ที่ถ้ำแม่ย่าธานี ซึ่งที่นี่นะเจ้าค่ะ สงบร่มรื่น สามารถเก็บเกี่ยวเก็บบุญ ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาได้อย่างเต็มที่เลยเจ้าค่ะ แล้วก็อยู่ในถ้ำกับแม่ย่าธานีค่ะ รับพลังรับโชครับพรกันนะเจ้าค่ะ ก็เชิญกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ น้อมจิตน้อมใจกราบไหว้แม่ย่าธานีนะเจ้าค่ะ แม่ย่าธานีเทพแห่งผู้โปรยทรัพย์เจ้าค่ะ รักลูกหลานมากๆเลย ยิ่งลูกหลานท่านใดนะเจ้าค่ะ คิดดีจิตดีเพียรดี ดั่งคำที่ว่ากายะวาจาจิตตัง เจ้าทำเจ้าใส่เจ้าได้เองเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญเจ้าค่ะ
บายศรีเยอะแยะมากมายเลยเจ้าค่ะ ลูกหลานนำมาถวายนะเจ้าค่ะแม่ย่าธานีเจ้าค่ะ ขอพรกันนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านเน้อ ลูกหลานพญานาคเน้อ เราสร้างองค์พญานาคสถิตที่หน้าปากถ้ำด้านขวาสำเร็จแล้วนะเจ้าคะ อนุโมทนาบุญนะคะกัลยาณมิตรทุกท่าน